<l id> นี่เขาบอกว่าทำไมไม่ทาป้าทำปังนักกุ๊กนะคะว้าวเมนูเย็นนี้ลูกชายอยากกินปังนักกุ๊กป้าป้าจัดให้นะคะพี่น้องคะ้องไหมครับอันออะไร่นปังนักกุ๊กกับช็อกโกแลตนะ เออทำใไหม,ไม่ๆสดๆเลยเดี๋ยวมาตามกันนะคะมาตามดูกันว่าเชฟของเรา<ม>อออ<ม>ืืหเนอะฟังนะก,กุ๊กแผ่นแรก The Age is a n i m a อฮะใช่ยาวันตื่นฟิลดีโบ๊ทเนอะแล้วก็ฝีมือเชฟลูกชายรอ,อก,กิน ลูกชายรอกินพี่น้องค่ะวาหาวโอ้อย่าเอสเกลาลาตาป๊ะป๋าดิาอยากโฟกัสเดฟเทดอะแผ่นแรกปาะปาทำนะคะแผ่นที่สองมักซิมค่คยทำดูจะปล่อยให้ทำเองจะรอดไหมเอ่ยใจร้อนนะปาะปาโอ้โละละแผ่นแรกได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแผ่นที่สองค่ะพี่น้องค่ะว่าปังนกของเราจะเป็นยังไงน, <Yeah. S 1> น้องไอจะมาทำเองด้วยไม้ชีนยะผีฟือวิตามินเนี่ยทั่วอันนี้แผ่นแรกของป,ป้าป๊ะน้องกินตัวปักได้นิด

ออกมาหน้าตายังไงพี่น้องคาส่เฉรูีพังก็ไคือปิดเจงแต่ก็้่ังก็แตัวแหวนแนที่สองพี่น้องค้ะาเย็นนี้อาหารเย็นฟังกลวกทำงนดูรอแผนที่สกันนะคะนี่ เราโกแล้วดามนกันแบบดีดนี้ครับทำไปกินไปนะคะพี่น้ำขะ อะไรนะเทลาเทลาช็อกโกแลตอือืมใหม่ๆ hmm! ร้อนๆเลยนะคะว้าวนันพักสิทำไงพอแล้วไม่พอพอแล้วลูกก็พักไหนพอไม่พอเอาลองณ์วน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 ว่าคุก็ยัดได้ยมันจะมีเช่นล่ะโอเคเยนนี่เก๊กเก๊กเกวียนปะปะได้ โอ้ลาลาอุ้ยรันป้าป้าดิมะกี้ลาฮไอ้ก้๊บาบากคบบ้ายิงมันจะไปต้มซีฟู้ดน้ยิงมันจะไปเก่งเฟรชเบร์รี่สักดูใหม่ๆอร่อยเลยเนาะพี่น้องค่ะแซ่บเซ็ปป้าป้ามาบ้านมีน้ำกฟแฟดื้อน้ำซีฟี้ดมาแล้ซีฟู้ อยากอินมที่อุมไหมอืมเอ็นคอกกี่ตื้ออลาเบนอลาเบนมากินด้วยกันนะคะพี่น้องขาปังไมกุ๊กเย็นนี้อาหารเย er. mm ็นเล็ปอุ้ยหมดพอดีหมดพอดีเลยเดี mm ๋ยวจ๋าชอบกินอย่างนี้ mm hmm. แทอั้อะมีอยู่ลงในห้องเก็บของนะฮะอุ mm ้ยวรูแบรนกี euh ่ตันนิอีสนี่นั่โอเวอร์ร็อกนี่ก็บอกว่าทำไมไม่ทาอืมะเล็กก่อนปุ๊บก่อนมามากลับบ๊าบาิจู นทํทำไปนะฮะร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อยโมโบประาป๊ะป๊ามยเอจจะเสร็จป๊ะป๊าบูบ้านวันนี้ประป๊าบประป๊าบผมกินดีๆอโออุปกรปั้นลกุกปันกุกเกปกเกะอุปรปันอเ มิสกล้ก็กตเลีต่อไปเอทมนกตบลเอร์เกอร์อุปกรณกับน้ำตาลบลูบอร์กอรไร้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 ร้ไ้ไร้ไไร้ไร้ไร้้ไร้ไรร้ไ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 ร้้ไร้รร้ไร้ไร้ไรร้ไร้ไร้ไไร้ไร้รไา้ไร้้ Ja, ik ben zo Lekker! Ja, ik heb ben... een broodje tot hij hier al binnenkomt. Lekker hè? Wat een broodje! Ja! Ah. Allez, mag ik nog? Ik had een klacht. Oei! Eén voor Maxim? Die is brana. <brine>, <laughs> en die voor opa? Opa komt hier zitten. Ah. ปากุิจะมาน้อันนี้ของปู่นะเนี่ยเนดูปูกินกับอะไรนี่ดููโมกุ่งน้ำาโมกกุ้เียรปกุ้เียนำปาเปิดไม่ได้อันนี้การที่เขากินกับบลเกุนะคะมาดูกันรีบก่อน ชิตอรออยออยยอยกินแบบนี้มันต้องมีชาแล้วร้อนป้าโก้า้หู้แม่นี่ว้วเ้าโู้กบเตกินของหวานมันต้องมีชาเคะสำหรับเยนเนาะโอ้โหุ่ยป้เกอ แจ๊กแจ๊กเกกมนูเย็นวันนี้นะคะสบายๆไม่กินอาหารร้อนกินปังไม่กิ์ทำใหม่ๆคนทำทำไปคนกินลองกินนะคะมาเลยยำแม่แล้กันปั๊สุดซส,ดสนน่าห <laughs> วานเจี๊ยมด้วยน้ำตาลขนาดนั้นน่ะ <laughs> อุ้ยดีฟิวอิสเตอรไฟแรงเล่นที่พันคนกินพี่น้อง่่ต้องไปดูเชฟเลยเอยเชฟยังไม่ได้กินมมโอเคนะคะวันนี้ก็มาเมนูปังนะคคนกินก็อิ่มแล้วนะคะคนทำก็ทำไปเนาะเดี๋ยวไปต่อคิวแผ่นที่สองนะคะพี่น้องค่าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโอป้าสมาเกลทำให้ลูกเมียเสร็จแล้วตัวเองก็มานั่งกินนะคะ อูก็อิ่มแล้วพี่น้องคะมาดูว่าฝรั่งเช็ฟจะกินแบบไหนนะคะับน้ำตาลสองชอ้อนเต็มๆโอ้ล่ะมีพิเศษหวานยังไม่พอกินด้วยพี่น้องค่ะ ปะน้กุ๊กลนร้อนพร้อมครีมข้างในอันนี้เย็นแล้วเนาะมีสเกิลมนะโอ้โหมีอบข้างบนด้วยพี่น้องคะว,ว้าวอันนี้ของป๊ะปา๊านั่งกินแบบสบายสบายคนอื่นอิ่มเรียบร้อยตั้งคือป๊ะป๊ะพอเอแต่ฝันดาปังในกุ๊กเกอ์เค้กเบิ้องฝรั่งอ้าว โอ้โหสูตรพิเศษให้มามาอ้ำสักคําอน้ำตาลเยอะไห่เอาน,นี่ใส่น้ำตาลแดงแต่ปังนุ้เข้าบอกกินกับน้ำตาลแดงอร่อยนะอ้าว <c oughs> โอเค thank you for A t o p a n d a s Maxim thank you for พลายยั thank you for แพงโอ้ Maxim A t e r n 3เฮ้ย2ห้อ อัทเวนฮัลล์ออมันแผ่นใหญ่อ่ะเออมาม่าก็สองแผ่นเหมือนกันนะวันนี้บายบายป๊า